นั่นไอ้งัดหมากินดีๆ ไม่ได้กินเลยนะ
เจอไหม
แช่ตู้เย็นไว้แล้วครับ
เห็นแล้วไหม เห็นแล้วไหม เดี๋ยวน่ากัน เยอะ ทุเรศจังวะ สัญญาณเตือนเร็ว
อันไหน อันไหน อันไหน
ข้าใหญ่กำลังจะมา สัญญาณเตือนเร็ว
มา
โอ้โห หน้ากันเลย ยกรอเลยวะนะ
โอ้ย มา
โลกของบูลลี่ไม่ได้ กระจาย
เดี๋ยว อย่าใต้น้ำ อย่าใต้น้ำ เดี๋ยว เดี๋ยว ใต้พ้นนะ
ลอยพ้นก่อน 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 แหลกพ้นนะแต่เดี๋ยว โอ๊ย โอ๊ย อย่าดึงเจ็บไป ไปอีกรอบไหมนี่
ไม่ไป
ไปดิ
อย่าเดิน
มาเร็ว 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 โอ้ย น้ำเข้ามูกไอ้เลย
ขอเอ็นกินน้ำจำใจไปนิดนึง
คนหัวใจแล้วไม่ทันเลย
เอากลางลงเลย
โอ้ย โอ้ โอ้
เป็นไง คนสวยคือใคร
ไม่ชิมไม่มาชิมชิม
ไป มาแล้ว
โอ้ย มาแล้ว มาแล้ว โอ้ย ไอ้ปิง
ก่อนไหม
มาแล้ว มาแล้ว
สีดำคนนั้น
มาแล้ว โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ใครวะ
มาแล้ว